สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับผม วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการปลดล็อกตัวละครจากโลก Dark Side of Dimension นะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มที่ตัวละครแรกกันเลยครับผม แล้วก็ตัวละครแรกก็อยู่กับตัวไคบะนะฮะจากโลก Dark Side of Dimension เงื่อนไขการปลดล็อกตัวละครเขาก็แค่ไปทำการ duel กับตัวยามิยุกิฮะ ก็จะปลดล็อกตัวละครเขาแล้ว นอกจากจะปลดล็อกตัวละครของไคบะ แล้วยังปลดล็อกโลกของ Dark Side of Dimension ด้วยนะฮะ เรียกว่าปลดหนึ่งอย่างได้แถมอีกอย่างฮะ แล้วก็ตัวละครต่อมาคือโมคุบะไคบะจาก Dark Side of Dimension ครับผม ไอเงื่อนไขแรกก็คือต้องไปถึง stage ที่ หก ของโลก Dark Side of Dimension นะฮะ ผมลืมเขียนลงไปในภาพนะ ต้องขออภัยจริงๆ แล้วก็ภารกิจแรกก็คือทำการเอาชนะ หนึ่ง ครั้งโดยไม่มีความเสียหายในการ duel กับตัวโมคุบะโดยใช้ตัวไคบะจากโลก Dark Side of Dimension นะฮะ ภารกิจต่อมาเอาชนะ สอง ครั้งโดยไม่ใช้ monster สาม ดาวหรือต่ำกว่าเลย โดยใช้ตัวไคบะจาก Dark Side of Dimension ครับผม แล้วก็ภารกิจสุดท้ายใช้ skill สาม ครั้งในโลก Dark Side of Dimension ครับผม ก็จะได้ปลดล็อกตัวละครโมคุบะไคบะ Dark Side of Dimension แล้วนะฮะ แล้วก็ตัวละครต่อมาคือมูโตยุกิจาก Dark Side of Dimension ครับผม เงื่อนไขการที่ปลดล็อกภารกิจก็คือต้องไปถึง stage ที่ หก ของโลก Dark Side of Dimension ก่อนนะฮะ แล้วก็ภารกิจแรกก็คือทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่า Deep Eye White Dragon หนึ่งครั้งขณะที่เล่นเป็นตัวไคบะ Dark Side of Dimension ในการ duel กับมูโตยุกิ Dark Side of Dimension ครับผม ภารกิจต่อมาก็คือทำการอัญเชิญ monster เผ่าจอมเวทหรือ Spellcaster เนี่ยฮะสามครั้งในการ duel กับมูโตยุกิ Dark Side of Dimension โดยใช้ตัวละครที่ชื่อว่ายามิยุกิ แล้วก็ภารกิจต่อมาเอาชนะ สาม ครั้งโดยไม่มีความเสียหายในการ duel กับตัวยามิยุกิที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้ไคบะ Dark Side of Dimension ครับผม แล้วก็ภารกิจต่อมาทำการอัญเชิญ monster แบบพิเศษเผ่าศิราหรือเผ่าล็อกเนี่ยฮะสิบครั้งในการ duel โลก Dark Side of Dimension ครับผม แล้วก็ภารกิจสุดท้ายทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster เผ่านักรบหรือ Warrior เนี่ยสิบครั้งในการ duel โลก Dark Side of Dimension ครับผม ต่อกันด้วยตัวละคร Joey Wheeler หรือว่าตัวโจโนอุจิโลก Dark Side of Dimension ครับผม เงื่อนไขการปลดล็อกภารกิจก็คือต้องไปถึง stage ที่ หก ของโลก Dark Side of Dimension ก่อนนะฮะ แล้วก็ภารกิจแรกก็คือเอาชนะ หนึ่ง ครั้งโดยไม่ได้รับความเสียหายในการ duel กับตัวโจโนอุจิที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้ตัวละครไคบะ Dark Side of Dimension ครับผม ภารกิจต่อมาคือเอาชนะการ duel หนึ่ง ครั้งภายใน เจ็ด turn กับตัวโจโนอุจิ Dark Side of Dimension ครับผมที่ระดับเลเวล สามสิบ ขณะที่เล่นเป็นตัวโมคุบะไคบะ Dark Side of Dimension ครับผม ภารกิจต่อมาเอาชนะการ duel สาม ครั้งโดยมี Red Eye Black Dragon อยู่ใน deck นะฮะ แล้วก็ภารกิจต่อมานะฮะ เอาชนะการ duel หนึ่ง ครั้งกับตัวโจโนอุจิ Dark Side of Dimension ที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยไม่ต้องทำการอัญเชิญแบบพิเศษเลยฮะ แล้วก็ภารกิจสุดท้าย เอาชนะการ duel หนึ่ง ครั้งกับตัวโจโนอุจิ Dark Side of Dimension ที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยไม่ต้องใช้ skill เลยฮะ แค่นี้คุณก็จะปลดล็อกตัวละครโจโนอุจิ Dark Side of Dimension แล้วนะฮะ แล้วก็ตัวละครต่อมาคือ Tree Gardner หรือว่าอันสึจากโลก Dark Side of Dimension นะฮะ เงื่อนไขการที่จะปลดล็อกก็คือต้องไปถึง stage ที่ หก ของโลก Dark Side of Dimension ก่อนนะฮะ ภารกิจแรกก็คือ เอาชนะ สาม ครั้งโดยใช้การ์ด monster เผ่าจอมเวท ในการ duel กับตัวอันสึ Dark Side of Dimension โดยใช้ตัวละครยามิยุกิเล่นนะฮะ แล้วก็ภารกิจที่ สอง สะสมการ์ดเผ่าจอมเวท สิบ ใบ แล้วก็ภารกิจที่ สาม สะสมการ์ดเวทมนต์ สิบ ใบ อ่า แล้วภารกิจที่ สี่ นะฮะ เอาชนะ สาม ครั้งโดยไม่มีความเสียหายในการ duel กับตัวอันสึ Dark Side of Dimension โดยใช้ตัวละครโจโนอุจิ Dark Side of Dimension เล่นครับผม แล้วก็ภารกิจสุดท้ายใช้การ์ดเวทมนต์ทั้งหมด ห้า ครั้งในการ duel ครั้งเดียวกับตัวอันสึ Dark Side of Dimension ครับผม ตัวละครต่อมาคือไอกามิหรือว่าดีว่านะฮะ เงื่อนไขการที่ปลดภารกิจเขาคือต้องไปถึง stage ที่ สิบ ของโลก Dark Side of Dimension นะครับผม แล้วก็ภารกิจแรกกลับมาชนะโดยมี life point น้อยกว่าในการ duel กับตัวไอกามิที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้มุโตยุกิ Dark Side of Dimension ในการเล่นนะฮะ แล้วก็ภารกิจต่อมาทำการอัญเชิญโอเบริกออกมาขณะที่เล่นเป็นตัวไคบะ Dark Side of Dimension ในการ duel กับตัวไอกามินะฮะ แล้วก็ภารกิจต่อมาสร้างความเสียหายเป็น effect damage เจ็ดพัน แต้มหรือมากกว่าในการ duel กับตัวไอกามิครับผม แล้วก็ภารกิจต่อมาใช้การ์ด monster เจ็ด ดาวขึ้นไป หนึ่ง ครั้งในการ duel กับตัวไอกามิที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้มุโตยุกิ Dark Side of Dimension ในการเล่นครับผม แล้วก็ภารกิจสุดท้ายใช้การ์ดกับดักต่อเนื่อง สาม ครั้งในการ duel กับตัวไอกามิที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้มุโตยุกิ Dark Side of Dimension ครับผม ต่อกันด้วยตัวละครเซนาหรือพลาน่านะฮะ เงื่อนไขการปลดล็อกตัวเขาก็คือต้องไปถึง stage ที่ หก ของโลก Dark Side of Dimension ก่อน ภารกิจแรกก็คือ ลด life point ของฝ่ายตรงข้ามให้เป็นศูนย์โดยสร้างความเสียหายมาจากการต่อสู้จาก Blue Eye White Dragon ครับ ในการ duel กับตัวเซราที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้ตัวไคบะ Dark Side of Dimension ในการเล่นนะฮะ แล้วก็ภารกิจที่ สอง กลับมาชนะโดยมี life point น้อยกว่าในการ duel กับตัวเซราที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้ตัวไคบะ Dark Side of Dimension ครับผม แล้วก็ภารกิจต่อมาใช้การ์ด monster เจ็ด ดาวขึ้นไป สอง ครั้งในการ duel กับตัวเซราที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้ตัวไคบะ Dark Side of Dimension ครับผม แล้วก็ภารกิจต่อมาชนะ หนึ่ง ครั้งโดยไม่ต้องใช้การ์ด monster สาม ดาวหรือต่ำกว่าในการ duel กับตัวเซราที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้ตัวไคบะ Dark Side of Dimension ครับผม แล้วก็ภารกิจสุดท้าย ชนะโดยใช้การ์ด monster ธาตุแสงในการ duel กับตัวเซราที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้ตัวละครไคบะ Dark Side of Dimension ครับผม แล้วก็เดินทางถึงตัวละครสุดท้ายของโลก Dark Side of Dimension แล้วนะฮะ แล้วก็เป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญที่สุดใน Dark Side of Dimension ด้วยนะฮะ นั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่า Scud หรือว่าคุดารากินั่นเอง เงื่อนไขในการปลดล็อกตัวเขาก็คือทำลายการ์ดของฝ่ายตรงข้าม สามร้อย ครั้งด้วยเอฟเฟกต์การ์ดฮะ แล้วก็ภารกิจแรกเขาก็คือทำการเอาชนะการ duel กับตัวคุดารากิให้ได้ภายใน ห้า turn ครับผม แล้วก็ภารกิจต่อมา เอาชนะ สาม ครั้งโดยเหลือ life point หนึ่งพัน หรือต่ำกว่าในการ duel กับตัวคุดารากิฮะ และก็ภารกิจสุดท้ายก็คือทำการอัญเชิญแบบพิธีกรรม สาม ครั้งในการ duel กับตัวคุดารากิฮะ แค่นี้คุณก็จะสามารถปลดล็อกตัวละครที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในโลก Dark Side of Dimension ได้แล้วครับผมคุดารากิคุง และนี่ก็คือวิธีการปลดล็อกตัวละครทั้งหมดจากโลก Dark Side of Dimension ที่มีในปัจจุบันนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีตัวละครเข้ามาเพิ่มไหมอย่างตัวละครอย่างบาคุระหรืออาจจะมีอาเทมเอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าจะเพิ่มเข้ามาหรือเปล่า แต่ก็ทั้งหมดในโลก Dark Side of Dimension ปัจจุบันก็มีประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้แจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube กันนะฮะ โอเคครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ